คืนแรกในหอพักใหม่ของฉัน มหาวิทยาลัยชื่อดังใจกลางเมือง ฉันชื่อแพรว เป็นเด็กเฟรชชี่ที่ตื่นเต้นกับชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยเอามากๆ ห้อง สี่ศูนย์สี่ เป็นห้องที่ค่อนข้างเก่า แต่ก็ดูสะอาดตาดี พ่อแม่เพิ่งกลับไป ฉันกำลังจัดของอยู่คนเดียวในห้องกว้างๆ ที่มีแต่ความเงียบ ตอนแรกฉันก็คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติของหอเก่าๆนั่นแหละ เพราะมันมีกลิ่นอับๆหน่อยๆ แต่พอฉันเปิดหน้าต่างระบายอากาศแล้ว กลิ่นนั้นกลับไม่หายไป แถมมันยังเป็นกลิ่นแปลกๆ ที่ฉันไม่เคยได้กลิ่นมาก่อน กลิ่นคล้ายดอกมะลิเหี่ยวๆ ปนกับความชื้น บอกไม่ถูกว่าเป็นกลิ่นอะไร แต่ยิ่งกว่านั้นคือ จู่ๆก็มีลมเย็นเยือกวูบหนึ่งพัดผ่านตัวฉันไป ทั้งที่พัดลมก็ปิด หน้าต่างก็เปิดไว้ครึ่งเดียว แค่อึดใจเดียวแล้วมันก็หายไป ฉันขนลุกเล็กน้อย แต่ก็พยายามคิดว่าคงเป็นแค่ลมจากข้างนอกที่พัดเข้ามามั้ง วันถัดมาฉันก็ยังเจอเรื่องแปลกๆอีกหลายอย่าง ฉันวางโทรศัพท์ชาร์จแบตไว้บนโต๊ะข้างเตียง พอตื่นเช้ามากลับหาไม่เจอ ต้องควานหาอยู่นานก็ไปเจออยู่ใต้หมอนตัวเอง ทั้งที่ฉันไม่ได้ขยับมันเลย เอกสารที่จัดเรียงไว้อย่างเป็นระเบียบก็ถูกขยับเลื่อนไปเล็กน้อย เหมือนมีใครมาแตะต้อง และที่น่าแปลกใจที่สุดคือตอนที่ฉันอาบน้ำเสร็จแล้ว ฉันปิดก๊อกน้ำในห้องน้ำสนิทแล้วนะ แต่ผ่านไปครู่หนึ่ง กลับได้ยินเสียงน้ำหยดตึงๆมาจากในห้องน้ำ ฉันต้องเดินกลับไปปิดอีกครั้ง ซึ่งมันก็ยังหยดอีกรอบ และอีกรอบ จนฉันต้องปิดมันแรงๆหลายครั้งถึงจะหยุด แต่เรื่องพวกนี้มันก็ยังไม่น่ากลัวเท่าสิ่งที่ฉันเจอในคืนที่สาม คืนนั้นฉันนอนไม่หลับ กลิ่นมะลิเหี่ยวๆนั้นคละคลุ้งไปทั่วห้องจนรู้สึกคลื่นไส้ ความเย็นยะเยือกยังคงแผ่ซ่านเข้ามาจากทุกทิศทาง ฉันพยายามข่มตาหลับแต่ก็มีเสียงเบาๆ คล้ายเสียงขูดขีดดังมาจากในตู้เสื้อผ้า เสียงนั้นฟังดูเหมือนใครกำลังตะกุยผนังจากด้านใน ฉันขนลุกไปทั้งตัว ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆตรงข้างหู เหมือนมีใครยืนอยู่ใกล้ๆ ฉันพยายามไม่สนใจ พลิกตัวหันหน้าเข้ากำแพง แต่เมื่อฉันเหลือบมองยังจอโน้ตบุ๊กที่ปิดอยู่ ฉันเห็นเงาสะท้อนจางๆของใบหน้าซีดเซียว ผมยาวประบ่ากำลังจ้องมองฉันจากด้านหลัง ใบหน้านั้นดูเศร้าหมองและน่าขนลุก ฉันตกใจจนตัวแข็งทื่อ พยายามหันกลับไปมองช้าๆ เพื่อจะเผชิญหน้ากับสิ่งที่อยู่ตรงนั้น แต่กลับไม่พบอะไรเลย ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่เสียงกระซิบนั้นกลับดังขึ้น ชัดเจนขึ้น และมันกำลังเรียกชื่อฉัน แพรว แพรว ไม่ต้องย้ายไปไหนหรอก จู่ๆก็มีเสียงทุ้มดังลั่นมาจากในตู้เสื้อผ้า เหมือนมีอะไรล้มลงมา ตู้เสื้อผ้าเก่าๆ ค่อยๆ แง้มเปิดออกช้าๆ เผยให้เห็นเงามืดทะมึนรูปร่างคล้ายคนยืนนิ่งอยู่ข้างใน ความกลัวเข้าครอบงำจนฉันตัวชาไปหมด ฉันกระโดดพรวดพราดออกจากเตียงแล้ววิ่งหนีออกจากห้อง สี่ศูนย์สี่ โดยไม่คิดชีวิต ฉันไม่เคยกลับไปที่ห้องนั้นอีกเลย ไม่เคยแม้แต่จะหันกลับไปมอง ดังนั้นนะ ถ้าใครที่กำลังจะย้ายเข้าหอพักใหม่ โดยเฉพาะหอพักเก่าๆ จงจำเอาไว้ให้ดี สามสัญญาณนี้คือสิ่งที่เตือนว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว กลิ่นแปลกๆ หรือความเย็นที่ไม่ทราบที่มา ของที่เคลื่อนย้ายเองได้ หรือเสียงประหลาดและการเห็นเงาสะท้อนที่คุณไม่ควรเห็น ถ้าเจอสัญญาณเหล่านี้อย่าเมินเฉยเด็ดขาด เพราะบางทีคุณอาจจะได้อยู่กับใครบางคน ตลอดไป